ตอนที่ 208 สุดยอดเลย จะได้ไปตะลุย dungeon เพื่อ up level กับลูกพี่อีกแล้ว โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง dungeon ที่เราจะไปคือที่ไหนหรอ ในถิ่นทุรกันดารสินะ ล่าสุดฉันเพิ่งได้รับกุญแจ dungeon สนามฝึกมานะ ไม่จำเป็นต้องไปถิ่นทุรกันดารหรอก สามารถเข้าสู่ dungeon ที่นี่ได้เลย โอ้งั้นเราจะอะไร เราจะรออะไรลูกพี่ ไปกันเลยลูกพี่ ไม่รอแล้ว ใจเย็น เราต้องรออีกคนนะรอใครเหรอ โอ้โห นั่งยานมาแล้วอย่างเท่ เธอมาแล้ว เฮ้ย ว้าย โอ้โห นั่นเครื่องบินของฮันโมกุปเนี่ย ขอโทษนะ ที่ให้รอนาน คนที่ลูกพี่รอคือคุณเหรอ หรือว่าครั้งนี้คุณจะไปร่วมสู้กับเราด้วย ยอดเลย ดันเจี้ยนคราวก่อน ที่คุณไม่ได้ไปด้วย รู้สึกเสียดายมาก แต่คราวนี้เราจะได้สู้ร่วมกันไปกับคุณหยินหวนแล้ว สู้ไปด้วยกันนะ ฉันนึกว่าจะมีแค่ฉันกับเขาสองคนซะอีก เฮ้อ เสียดายจัง <laughs> การเดทที่หายากแบบนี้ จงเพลิดเพลินเข้าไว้ล่ะ หยินหวน เมื่อเธอกลับมา การฝึกนรกแตกกับเหล่าจีรอเธออยู่ เย่ฮะ อย่าปล่อยให้น้องสาวของเราบาดเจ็บนะ ไปละ ไม่คิดว่าลูกพี่จะมัดใจความงามอันดับหนึ่งของทีมโมกงไว้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> แข็งแกร่งจริงๆอ๋อ แต่ว่าแล้วคุณหนูกับฉีฉีล่ะ เฮ้เออ ฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าว่านหาว ไปกันเถอะ ต้องทำเวลากันหน่อยนะ วันนี้ต้องใช้เวลาทั้งวัน โอ้ พื้นที่ทดสอบพิเศษ ซากปรักหักพังของจอมวายุ เลเวล 1 ถึง 100 นี่คือ dungeon สนามฝึกเหรอ ดูไม่เหมือน dungeon ทั่วไปเลย เหมือนลานประลองมากกว่า ยินดีต้อนรับท่านผู้ท้าชิง ผู้ที่มาเยือนทุกท่าน ต่อไปจะเป็นการอธิบายกฎของสนามทดสอบ 1. สนามทดสอบอยู่ในโหมดอาณาจักรลับอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีทั้งหมด 100 ชั้น ทุกๆ 10 ชั้นจะมี monster ระดับสูงปรากฏ 1 ตัวค่ะ 2. ทำลาย monster ที่ refresh ในแต่ละชั้นเพื่อปลดล็อกประตูไปยังชั้นล่าง และรางวัลของแต่ละอาณาจักรลับจะถูกสะสมไว้ค่ะ ทำภารกิจท้าทายทั้งหมดให้สำเร็จ หรือจะยกเลิกเพื่อรับรางวัลสะสมในปัจจุบันก็ได้ค่ะ 3. มีการจัดอันดับเวลาการเคลียร์ dungeon ในสนามทดสอบ และจะมอบรางวัลหีบสมบัติให้กับระดับต่างๆ รวมถึงคะแนนประสบการณ์เงินและอุปกรณ์อื่นๆด้วย 4. ถ้าผู้ท้าชิงตายระหว่างทาง เขาจะถูกบังคับให้ส่งตัวกลับมายังชั้นแรก ถึงจะได้รับค่าประสบการณ์สะสม แต่จะทำให้ถูก reset เวลาท้าทายและสูญเสียสมบัติสะสมในหีบไป เอ้ย เสียดายสมบัติ ถ้าตายใน dungeon ก็ยังสามารถคืนชีพได้สินะ ไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย การตั้งค่าแบบนี้เป็นมิตรไปหรือเปล่า ไม่ค่อยคุ้นเคยเลย กลไก dungeon ในสนามทดสอบก็แบบนี้แหละ แต่ก็อย่าได้ใจไปละ เกิดเพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจก็อาจจะตายจริงก็ได้ อย่างนี้นี่เอง คำถามคือต้องการเริ่มต้นการทดสอบเลยหรือไม่ เริ่มเลยสิครับ เริ่มต้นการท้าทาย กอบลินเลเวล1 มนุษย์เงือกเลเวล1 หมูป่าเลเวล1กา กา โอ้ย พวกปลาซิวปลาสร้อยหายไปซะ เฮ้ย dungeon มี100ชั้นนี่เพิ่งชั้นที่1แต่มีแค่ monster เล็กๆ ดูเหมือนระดับของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ละชั้นแต่ละเวล การท้าทายต่อไปอาจจะเบาๆอยู่ ของจริงน่าจะเริ่มไปถึงชั้นที่ระดับสูงกว่าเลเวลของเรานั่นละ ใช่แล้ว แต่ dungeon นี้เน้นไปที่การ up level มากกว่า ไม่ต้องกดดัน แต่ต้องเคลียร์ dungeon ต่อไปอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อคะแนนที่สูงขึ้นนั่นเอง ดังนั้น เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าพวกเธอไม่สามารถฆ่า monster อย่างเร็วที่สุดแล้วก็ ฉันจะลงมือเอง ไปเถอะ ชั้นต่อไป ชั้นที่10 เวลา 1.13 โอ้ฆ่ามันฆ่ามัน ชั้นที่30 เวลา 9.20 ชั้นที่60 เวลา 21.18 กา อาคาโนอิเลเวล60โอ้อสูรชั้นยอดของฉัน60ฆ่าในเวลาไม่กี่วิไม่ได้เลย เอ้ยโถเอ้ย ถ้าไม่รีบฆ่ามันแล้วก็เวลาจะ เอ้ยน้อยแน่ พวกเธอ ฉันจะรับช่วงต่อไปเองขอบคุณค่ะ คุณจินหวน ขอโทษนะครับลูกพี่ <laughs> อีกนิดเดียวเองจะแท้ เอ้ยถ้าเราอยู่ชั้นนี้นานเกินไปอ่ะ มันจะส่งผลต่อหีบสมบัติหรือเปล่า ไม่เป็นไร ฉันจะตามให้ทันที ถ้าเพื่อรางวัลแล้วฉันจัดการเองได้ ศึกครั้งหน้านี่ ก็พวกเธอคว้าโอกาสไว้ด้วยล่ะโดยเฉพาะโอกาสอย่างยิ่ง ในสถานการณ์ที่จัดการศัตรู คราวหน้าอาจจะได้เจออีกก็ได้ระวังให้ดี รับทราบ ยินหวน เธอเองก็ต้องควบคุมให้ดี อย่าใช้การเคลื่อนไหวที่สิ้นเปลืองเกินไปเรายังต้องสู้อีกทั้งวัน เข้าใจแล้ว ชั้นที่70เวลา2411ชั้นที่80เวลา 28.16 ชั้นที่90เวลา32หลินหวนเลเวล90เฮ้ยจะว่าไปแล้วการโฟกัสกับการฆ่ารวดเร็วอย่างเนี้ยยากกว่าที่คิดไว้เลยนะ monster ชั้นยอดทั้ง3ตัวนี้แบ่งพลังชีวิตให้กันได้ด้วย จึงเอาชนะแยกกันไม่ได้เลย ต้องฆ่าเท่านั้น ฉันพยายาม save mana แล้วนะแต่ก็หมดจนได้สามพี่น้องไซคอปเลเวล90 mana หมดก็กินยาได้ แต่ที่น่าห่วงคือสภาพจิตใจที่อ่อนล้า ไม่ต้องรีบร้อนต่อไปฉันจัดการเอง โอ้โหไอเย่หาวมึงนี่สาวๆเยอะจริงเลยนะ เฮ้ยดูนั่นดูนั่นดูนั่นเฮ้ยดูลูกพี่เรา <laughs> เฮ้ยเขาจับมือกันนะจับคู่กันนะ จับมือกันจับคู่กันหรือเปล่าโอ้ฮะ ไปได้แล้ว จ้า นี่ลูกพี่ จุดไฟเผาทั้งหมดนี่เลยเหรอ ชั้นที่91เวลา 32.09เฮ้ยใช้เวลา00วิ นี่คือการฆ่าทันทีที่แท้ทรู monster เพิ่งโผล่มาก็โดนเผาวอดโอ้โหโหดเกิน ชั้นที่92ชั้นที่93ชั้นที่94เอ้ยปัดหนึ่งหยุดเวลา monster แต่ละชั้นไว้แล้ว warp ไปปราบ monster ในชั้นที่100เลยงั้นแหละ ชั้นที่100เจ้าแห่งศาสตร์มืดเลเวล100เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา ที่กล้าบุกมาดินแดนของข้าล้นหาที่ตาย เอ้ย 100 ชั้น เวลา 32.19 ขอแสดงความยินดีคะแนนโดยรวมอยู่ในระดับ SSS ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ท้าชิง ที่ผ่านด่านได้สำเร็จ และได้รับคะแนนสูงสุดระดับ SSS ได้รับหีบสมบัติระดับเพชร ยอดเลยคะแนนสูงสุดด้วยละ หีบสมบัติระดับเพชร ถึงเวลาตื่นเต้นกับการเปิดหีบแล้ว หีบสมบัติระดับเพชร จะเจอของดีแบบไหนออกมาบ้างนะ ตอนที่ 209 รีบเปิดเถอะ เปิดหีบเลย รอลุ้นจนแทบไม่ไหวแล้วสิ ว่าจะมีอะไรออกมาบ้าง ได้รับค่าประสบการณ์ 20 ล้านแต้ม และเงิน 10 ล้าน รับคริสตัลเวทมนต์เลเวล 100 คทาของพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ประเภทคทามือสอง ไม้คทาของจอมเวทในตำนานที่มีพลังเวทสูงมาก คุณสมบัติ คาถามีผลทำให้ล่องหน และพลังในการต่อสู้ระยะประชิดไม่ลดลง ผู้วิเศษจะเพิ่มคะแนนได้อย่างไร ในเมื่อค่าพลังนั้นคือความแข็งแกร่ง และทักษะเป็นเพียงความเปล่งประกายจอมเวทในตำนาน โล่แห่งอาเจก ประเภทโล่ยักษ์ โล่ที่ใช้ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่อาเจก พลังการป้องกันที่หาที่เปรียบไม่ได้ นั้นมีมากเพียงพอจะต่อกรกับป้อมปราการเมืองที่ยากที่สุด คุณสมบัติลดความเสียหายทางกายภาพระยะไกลครึ่งหนึ่ง และมีโอกาสที่จะป้องกันความเสียหายทางกายภาพในระยะประชิดสูงได้ ดาบแห่งอัศวินขาวบริสุทธิ์ประเภท ดาบมีด ดาบที่ถูกใช้โดยอัศวินสีขาวบริสุทธิ์ มีความคมอย่างมาก และมีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ คุณสมบัติมีขนาดเล็ก ความเสียหายของเผ่าปีศาจจะเพิ่มขึ้นถึง 30% ประสิทธิภาพดาบวิเศษดาร์ก วัสดุที่จำเป็น ดาบแห่งอัศวินขาวบริสุทธิ์ สารตกค้างของแสง คริสตัลเวทมนต์เลเวล 180 เงิน 5 ล้าน หลังจากที่ดาบอัศวินขาวบริสุทธิ์เปลี่ยนเป็นสีดำและเสื่อมโทรม เป็นอัศวินทมิฬ อาวุธที่ได้ถูกปีศาจกัดเซาะและเปลี่ยนแปลงไป การรับรู้ถึงดันเจี้ยนทดสอบประเภทหนังสือทักษะ สามารถรับรู้ได้ถึงตำแหน่งของดันเจี้ยน สนามฝึกถัดไปได้ แผ่นชนวนสีดำสนามฝึก 1:10 ความลึกลับของการใช้งานที่ไม่รู้จัก อาจมีสิ่งดีเกิดขึ้นภายหลัง หากการรวบรวมครบก็ได้นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห อยากลองสู้ระยะใกล้ดูไหมล่ะ แต่อย่าทำอุปกรณ์ที่เพิ่งมาได้พังนะ เฮ้ย ที่จริงดาบเล่มนี้ดีมากนะ จะมอบให้ฉันจริงๆหรอ แน่สิ แล้วฉันก็วางแผนว่าจะใช้พิมพ์เขียวที่เพิ่ง drop มาได้ อัปเกรดอุปกรณ์เป็นดาบวิเศษให้ด้วยนะ นายมีทักษะช่างตีเหล็กด้วยเหรอ มันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้วนะ วัสดุที่ต้องใช้ล่ะ จะหามาได้ยังไง มันบังเอิญพอดีนะ ที่วัสดุจะเป็นการใช้ขึ้นรูปสารตกค้างของแสง เพราะมันคือสิ่งที่ผมเคย drop ได้จากจอมมารเดทเทดก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะมีประโยชน์แบบนี้ ถือเป็นการตอบแทนที่ตอนนั้นไปแย่งบอสมานะ เฮ้ยตาทึม ฉันไม่ต้องการของตอบแทนอะไรด้วยซ้ำเลย ฉันต้องการ <laughs> เฮ้ต้องการ <laughs> เปลี่ยนไปใช้บัญชีมอดปรมาจารย์ช่างตีเหล็ก ลูกพี่จะเริ่มแสดงวิชาใหม่อีกแล้วสิครับ วิชาเยอะเว้ยร้อนวิชา เฮ้ <laughs> เฮ้ยคาดหวังนะเนี่ย ดาบวิเศษ ดาร์กตีสำเร็จแล้ว โอ้โห เร็วจริงนะมึง สำเร็จแล้ว ลองดูสิ โอ้สุดยอด แค่ถือไว้ในมือก็สัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่ไร้ขีดจำกัด ดาบทมิฬดาร์ก ดาร์กจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งท่าพิเศษ การทำลายอันศักดิ์สิทธิ์ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 100% แก่ศัตรูที่มีลักษณะเทพ ลักษณะความมืดแบบไร้ซึ่งลักษณะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% แก่ศัตรูที่เป็นอมตะ ปีศาจเทพและมนุษย์ และสำหรับศัตรูที่มีคุณสมบัติทั้งทางลักษณะและเผ่าพันธุ์ข้างต้นพร้อมกัน ได้รับผลของเอฟเฟกต์ซ้อนกัน ดาบวิเศษในตำนานใดนี้ มี damage มากจริงๆ และร่างอสูรของเธอก็ดูจะเข้ากับมันได้ดีด้วย พอเสริมกันแล้วก็สามารถฆ่าได้เสี้ยววินาทีเลย จะว่าไปแล้ว ร่างอสูรของเธอต้องใช้คริสตัลอสูรสวรรค์ทุกครั้ง แล้วถ้าใช้หมดจะทำยังไง คริสตัลอสูรเป็นคริสตัลแบบพิเศษในตำนานที่มีราคาแพง และหายากมาก เดิมทีมันไม่มีพลังเวท แต่ก็สามารถรวบรวมสะสม และพลังเวทที่ฉันสะสมไว้แทนได้ ทุกครั้งที่ฉันใช้ร่างอสูรสวรรค์ ก็ต้องใช้คริสตัลอสูรสวรรค์ก้อนหนึ่ง ดังนั้น รายได้ส่วนใหญ่ของฉันจึงหมดไปกับมัน ไม่รู้ว่าฉายาปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุของมอสจะแปลงคริสตัลอสูรสวรรค์ได้หรือเปล่านะ คุณสมบัติของวัสดุที่สิ้นเปลืองแบบนี้ ถ้าช่วยหยินหวนได้เธอคงประหยัดเงินมากได้เลย คงต้องกลับไปลองหาโอกาสดูหน่อยแล้ว และในความสามารถในการรับรู้ dungeon สนามทดสอบต่อไป หมายความว่ามันไม่ใช่ dungeon อิสระ ดูจากจำนวนแผ่นชนวนสีดำแล้ว คงจะมีอีก9 dungeon ทดสอบที่เกี่ยวข้องกัน สำหรับหีบสมบัติระดับเพชร คงต้องหามันให้เจอ แล้วก็เคลียร์ให้หมด ลูกพี่ เรามาเริ่มรอบต่อไปกันเถอะ ผมรอไม่ไหวแล้ว มีสองทางเลือก 1คือทดสอบต่อไปในดันเจี้ยนทดสอบ แม้ว่าจะค่าประเมินและเงินจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ไอเทมที่ได้หีบระดับเพชรไม่น่าจะดีเท่าครั้งแรกอะ ทางที่สองก็คือ ดูดซับพลังจากคริสตัลเวทโดยตรง เพื่ออัปเกรดคริสตัลเวทระดับ100แทบจะไม่มีวันหมดสำหรับฉันอยู่แล้ว ดังนั้น มีเพียงพอสำหรับพวกเธอแน่ ลูกพี่ ผมคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นแล้ว แต่อัตราการแบ่งคริสตัลของผมอะ อัตราแปลงคริสตัลของผมอยู่ที่ประมาณ 35% ไม่น่าพอใจอะดังนั้น อัตราของฉันเองก็ใกล้เคียงกับหลัวเฟิง ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเปล่า โอเค งั้นหยินหวนอัตราของเธอคือเท่าไหร่ ของฉัน 95% มั้ง 95 โอ้โห สุดยอดเลย นี่มันลูกรักพระเจ้าชัดๆนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็สามารถอัพเลเวลได้ไม่รู้จบด้วยคริสตัลเวทมนต์นะ อัตราการแปลงเกิน 85% ก็สามารถลดทอนเอฟเฟกต์จากการดูดซับคริสตัลเวทมนต์ระดับสูงได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึง 95% ตราบใดที่เธอมีคริสตัลเวทมนต์มากพอ เธอจะดูดซับเพื่ออัปเกรดได้คริสตัลเลเวล 160 ที่ฉันมี สำหรับฉันแล้ว สามารถดูดซับพลังจากคริสตัลเพื่ออัพเลเวลได้ก็จริง แต่ในระดับตอนนี้ก็เหมือนแจกันดอกไม้ที่พร้อมจะแตกทุกเมื่อที่สัมผัสนั่นละ ฉันจะชอบที่ฝ่าฟันและสะสมประสบการณ์ในการต่อสู้จริงๆ อยู่เรื่อยๆ วิธีนี้ทำให้ฉันแข็งแกร่งกว่าที่ฉันต้องการ โอ้โห สมเป็นหยินหวน เราอยากเรียนรู้จากคุณ ใช่แล้ว ถ้าไม่นาน ถ้าไม่ผ่านความทุกข์ยากและอันตราย เราจะอยู่รอดในหายนะที่มีอุปสรรคแบบนี้ได้อย่างไร แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นก็ฝึกในดันเจี้ยนกันเถอะ ต่อไปฉันจะเปิดโหมดความเร็วต่อเนื่องและต่อเนื่องให้แล้วนะ โอเค รอบที่5รอบที่20สู้กันไป ทดสอบกันไป สู้กันไป รอบที่40อาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วสิ ตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้างอะตราบใดที่เราไม่หยุด เลเวลเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อัพเรื่อยๆ แต่มนุษย์ย่อมมีขีดจำกัด ลั่วเฟิงเลเวล 83โอ้ย ฉันขยับไม่ไหวแล้ว จริงๆ โยนเทียนเทียนเลเวล 80 ถึงเลเวลจะดีขึ้นมากก็เถอะ แต่ความเข้มข้นระดับนี้ หวังว่าคราวหน้าเราจะทำแต่พอดีนะ เฮ้ย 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 หยินหวนเลเวล 115 น่าเสียดายนะ ที่ไม่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นต่อแล้ว เพราะกุญแจนี้ใช้ไป drop 50 ครั้งเรียบร้อยแล้วล่ะ และเป็นไปตามที่คาดไว้เลย ด้วยวิธีนี้ หีบสมบัติที่เปิดขึ้นภายหลังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากนัก ที่แผ่นชนวนสีดำก็ไม่ได้ออกมาเพิ่ม ถ้าต้องการรวบรวมก็ต้องหาดันเจี้ยนทดสอบอื่นแทน ทุกท่านเหนื่อยกันเยอะเลยสินะ เมียวเมียว มื้อค่ำอร่อยอร่อยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รีบมาทานกันเถอะเมียว โอ้เมียวเปา เฮ้ยขอกอดหน่อยนะเฮ้ยรู้สึกเหมือนถูกฮิตในพริบตาเลย โอ้ลูกพี่ พาเขาออกมาดันเจี้ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หลังจากที่ส่งฉีฉีกับคนอื่นๆออกไป ฉันจำได้ว่าเหมียวเป่ายังอยู่ในดันเจี้ยนก็เลยพาออกมา เมียว หากพวกนายไม่มารับข้าข้าคงหดหู่นะ เมียวเมียว นายท่านเมื่อไหร่จะมารับข้า เธอคือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเย่หาวเหรอ เธอบอกว่าทำอาหารได้สินะ แต่ฉันเชื่อในทักษะการทำอาหารของฉันเองมากกว่าสัตว์สี่เท้าอะ <laughs> พูดอะไร ด้วยอุ้งมือทั้งสองของข้าปรุงอาหารมามากมายแล้วนะ ตัดสินใจแล้ว ฉันจะเข้าครัวทำอาหารให้เย่หาวเอง งั้นมาแข่งกันเลย ใครจะทำอร่อย เมียวเมียว ยินหวน เมียวเป่า <laughs> เฮ้ยนี่ เฮ้ย ถึงจะเป็นครั้งแรกของฉันก็เถอะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแมวจะทำอาหารเก่งกว่าฉันนะนี่ เฮ้ย รสชาติแบบนี้มัน โอ้ย อาจารย์เหมียวเหมียว ฉันผิดไปแล้ว ได้โปรดรับฉันเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ฉันอยากทำอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ให้เย่หาวบ้าง เฮ้ยไหนเมื่อเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ใฝ่เรียนรู้ข้าก็จะสอนให้ อ๋อ เฮียอ้วนส่งข้อความมา มีอะไรเฮียอ้วน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลสื่อสารตามที่ตกลงกันไว้เลยนี่ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรผิดปกติเหรอ เย่หาว แย่แล้ว ฐานของเราถูกโจมตี ช่วย ฮะ นายพูดอะไรเนี่ย